มาครับ หลังจากที่ผมได้รีวิวนะครับในส่วนของ Apple Pencil นะครับไปได้ 1 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลองดูกันว่าหลังจากใช้ไปแล้ว 1 ปีเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่เลยครับ Apple Pencil นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับการใช้งานในเครื่องกันเลยครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูการใช้งานด้านในเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอปัดไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ เพื่อดูแบตเตอรี่นะครับของ iPad นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Apple Pencil นี่นะครับ นี่คือแบตเตอรี่นะครับในส่วนของ iPad แล้วก็นี่คือแบตเตอรี่ในส่วนของ Apple Pencil นั่นเองนะครับ ซึ่ง Apple Pencil นี้นะครับเราสามารถชาร์จนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างไวมากนะครับ ประมาณไม่เกิน 10 นาทีก็เต็มแล้วนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าจะเสียเวลามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ไม่นานเลยนะครับ โอเค ผมปัดมาทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะขอใช้งานนะครับในส่วนของ GoodNotes นะครับ คือตรงนี้นะหรืออันนี้อันเดียวกันนั่นเองนะครับ ผมจะลองกดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับของการใช้งานนะครับ Apple Pencil ใช้ปากกาเขียนนะครับใช้ Apple Pencil เขียนนะครับ แล้วก็วาดรูปแบบต่างๆนานาแทรกภาพเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ลองดูหน้านี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีลูกเล่นนะครับ ลายเส้นต่างๆนานานะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมเอาไว้ใช้ในการสอนออนไลน์นะครับ นี่นะครับ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็เอาไว้ใช้ทำหน้าปกนะครับ ได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็การเรียนการสอนนะครับ หรืออื่นๆได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างนะครับ นี่นะครับทำเป็นปกคลิปก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ วิธีการใช้งานกันนะครับ ว่าใช้งานอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลองสร้างนะครับ สร้างเอกสารใหม่ให้ดูนะครับ ไปที่ใหม่เลยนะครับ แล้วไปเลือกที่สมุดโน้ตนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ก็จะมีรูปแบบต่างๆนานานะครับ ก็คือจะเป็นสีของกระดาษนะครับ สีของกระดาษนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีขาว สีดำเลือกได้หมดเลยนะครับผมขอใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีแนวนอนนะครับ แนวนอนแนวตั้ง ผมขอเป็นแนวนอนนะครับ นี่นะครับ โอเค ภาษา ก็ตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาอื่นได้หมดเลยนะครับ ชื่อด้านบนนะครับ เรามาลองตั้งชื่อกันนะครับ เดี๋ยวผมขอคลิกแถบล่างนี้นะครับ เป็นคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้งานนะครับมาแล้ว 1 ปีนะครับ ตั้งแต่วันที่ได้ทำการลงคลิปไปนะครับ ลงคลิปไปเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าปกนะครับ หน้าปกก็เป็นสมุดแบบนี้นั่นเองนะครับ เราจะเขียนอะไรลงไปก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับไปหน้าต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองเริ่มเขียนเลยแล้วกันนะครับ โดยนะครับขอแนะนำก่อนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้อันแรกเลยนะเป็นปากกานะครับ เราคลิกนี่นะครับ คลิกเข้าไปจะมีรูปแบบปากกานะครับอยู่ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ ถนัดรูปแบบไหนนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็นปากกาหมึกซึมเป็นอย่างไรนะครับ ลองเขียนดู นะครับนี่นะครับลายเส้นนะครับเราเลือกได้ตามขนาดตรงนี้เลยมี3นะครับดูอันแรกบางมากอันที่2เพิ่มขึ้นมาอันที่3ก็จะหนาขึ้นมานะครับแค่นี้เองไม่มีอะไรนะครับเลือกสีนะครับเห็นไหมครับมาดูปากกาที่2นะครับปากกาลูกลื่นนะครับดูลูกลื่นเป็นไงบ้างลูกลื่นก็จะมีความเท่ากันนะครับของเส้นเห็นไหมครับลายเส้นจะเท่ากันหมดเลยนะครับนี่นะครับโอเคดูอันที่3นะครับปากกาแปรงลักษณะเส้นก็คือจะเป็นคล้ายๆพู่กันเนาะนะครับตรงนี้เดี๋ยวลองเขียนดูนะครับก็จะมีความบางความหนาของเส้นอยู่นะครับเดี๋ยวลองเลือกสีอื่นนะครับเห็นไหมครับปลายจะแหลมนะครับตรงกลางจะเป็นความหนานะครับเห็นไหมครับนี่นะครับลองเส้นใหญ่เลยนี่เห็นไหมครับหัวกระท้ายนะครับหัวกระท้ายเนี่ยจะใหญ่ตรงนี้ก็จะหัวกระท้ายจะบางนะครับจะแหลมนะครับตรงนี้จะหนาครับก็เอาไว้สำหรับใช้ลูกเล่นได้นะครับในส่วนของภาษานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เราก็ลดได้นะครับเพิ่มลดได้เห็นไหมครับขนาดก็เลือกเล่นตามความพอใจเลยส่วนใหญ่ผมจะชอบอันนี้แหละนะครับดูสวยดีนะครับมาดูอันที่2ครับอันที่2คือยางลบนะครับเราก็เลือกขนาดวิธีการคือตรงนี้จะเป็นเมนูในการใช้งานพอเลือกเสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นการปรับขนาดลองสังเกตนะครับอันนี้เห็นไหมครับก็จะมีสีนะครับมีขนาดเส้นส่วนยางลบก็จะมีขนาดนะครับยางลบผมขอลบนะครับลองลบดูเห็นไหมอันนี้เอาไว้ลบเฉพาะจุดนะครับยางลบคือเอาไว้ลบเฉพาะจุดได้ดีนะครับเห็นไหมครับลบแล้วนะครับต่อไปอันนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับจะเป็นไฮไลท์นะครับไฮไลท์ยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับอันแรกผมเขียนสีก่อนนะผมจะใช้เขียนก่อนนะครับอันนี้ใช้เขียนแล้วนี้จะเป็นสีต่างๆให้เลือกนะครับจะเห็นว่าสีตรงนี้จะมีให้3จุดนั่นคือเป็นสีหลักๆที่เราจะเลือกใช้นะครับอย่างเช่นเราใช้สีดำเป็นสีแรกสีแดงเป็นสีที่2อันที่3เป็นสีน้ำเงินสมมุตินะครับเราก็กำหนดไว้อันนี้จะเป็นสีหลักๆนะครับนะสีดำสีแดงสีน้ำเงินใช่ไหมครับโทษทีสีดำอันนี้นะครับสีดำสีแดงสีน้ำเงินถ้าอยากจะใช้สีเพิ่มเราก็ไปคลิกเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับอันนี้คือความสะดวกนั่นเองก็คือจะใช้3สีหลักแล้วก็ขนาดก็ปรับตามขนาดต้องการถ้าอยากปรับขนาดให้มันได้ตามต้องการมากกว่านี้อีกก็คลิกไปอีกรอบหนึ่งก็จะมีขนาดเห็นไหมครับเราก็เลือกขนาดได้ครับถ้าสุดเลยดูนะครับถ้าสุดเลยขอเป็นสีดำถ้าสุดเลยแปรงข้างล่างนะก็จะใหญ่แบบนี้ลดไปอีกครับนี่หรือเพิ่มอีกหน่อยเห็นไหมครับมันก็จะต่างกันไปนะครับลดอีกเห็นไหมครับนี่เราเลือกได้นะครับเลือกได้ผมขอแบบสุดก่อนแล้วกันนะตรงนี้มีอะไรไหมขอเช็คก่อนนะครับตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับโอเค ต่อไปไฮไลท์ไฮไลท์ก่อนอื่นผมขอลบก่อนแล้วกัน การลบตรงนี้ลบได้2แบบนะครับ ผมจะใช้วิธียางลบก็ได้หรือไอตัวนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นเส้นประๆเดี๋ยวผมขอใช้ยางลบก่อนแล้วกันนะครับ ยางลบก่อนนะ โอเค นี่คือการใช้เมนูลบนะครับ เครื่องหมายลบนะครับ ต่อไปผมขอเขียนนะ ขอเขียนก่อนนะครับ อันนี้ผมขอเขียนเป็นตัว A สิ A ตัว B ตัว C นะครับ โอเค ต่อไปผมจะขอไฮไลท์ไฮไลท์นะ อันนี้ไฮไลท์ ไฮไลท์เป็นสีอะไร แล้วก็มาเลือกแถบสีได้ สมมุติเป็นสีเหลือง ชมพู ฟ้า โอเค ตามนี้นะ ขนาดก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ ลองไฮไลท์ ตัวแรกขอเป็นสีเหลือง นี่ไฮไลท์นะครับ ก็จะไม่ทับตัวอักษรนะครับ จะไม่ทับตัวอักษร จะบางกว่า จะมีความบาง ตัว B เห็นไหมครับ ตัว C อันนี้เป็นตัวไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์เอาไว้ไฮไลท์ตัวอักษรตัวหนังสือได้ดีเลยนะครับ ต่อไปเครื่องหมายตัวนี้ครับ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม แล้วก็วงกลมนะครับมาดูรูปแบบการเขียน ถ้าผมเขียนเป็นวงกลมนะ วงกลมจะเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ที่ผมเขียนตอนแรกเนี่ย ผมขอ back กลับนะ แบบนี้นะ ผมเขียนแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะทำเป็นวงกลมหรือเป็นลักษณะวงได้นะครับ โดยที่เราอาจจะวาดเส้นบิดเบี้ยว เห็นไหมครับ ผมบิดเบี้ยวนะ บิดเบี้ยวนะ นี่แบบนี้ นี่เห็นไหมบิดเบี้ยว ผมปล่อยเห็นไหมจะกลายเป็นเส้นวงปิดนะครับ วงปิด โดยด้านในนะครับโดนด้านในเนี่ยก็จะมีสีเทาๆอยู่นะครับ จะมีสีเทาๆไว้แล้วก็มีเส้นนะครับ ถ้าผมกด back 1 ครั้งนะครับ เส้นจะหายไปแต่ว่าจะคงวงเทาด้านในไว้นะครับ ที่เป็นพื้นนะครับ ถ้าผม back กลับอีกรอบนึง อีกรอบนะ ก็จะหายไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอวาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเมนูที่ใช้นะครับ เมนูที่ใช้ตรงนะครับ ระบายสี ถ้าผมเอาระบายสีออกนะ แบบนี้นะครับ ลองดูนะ ระบายสีออกผมเป็นนี้เหมือนเดิมนะ เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้น มันก็จะเป็นวงเฉยๆนะครับ เป็นวงเฉยๆ โดยที่ไม่มีแถบระบายสีอยู่ด้านในนะครับ โอเค ต่อไปเราเป็นสี่เหลี่ยมนะ เดี๋ยวผมขอเอาเป็นระบายสีเข้ามานะครับสี่เหลี่ยมเห็นไหมผมว่าไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะ แต่ว่าสุดท้ายมันจะเป็นสี่เหลี่ยมให้ แล้วก็จะมีแถบระบายอยู่ด้านใน ผมว่าเป็นสามเหลี่ยมนะ ดูนะ โอเคไหมครับ แต่อันนี้วงจะไม่ปิดรอบพอดีนะแบบนี้แล้วกันอ่ะ เกิดอะไรขึ้นดูสิ เห็นไหมครับ ก็จะปิดรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างรูปเป็นวงหรือเป็นเหลี่ยมได้นะครับ ได้ดียิ่งขึ้น เส้นจะไม่บิดเบี้ยวนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปอันแรกนิดนึง เรื่องของเส้นตรงนะครับ เส้นตรงถ้าผมเขียนแบบนี้ แล้วปล่อยเลย เส้นจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมลากนะ ลองดูนะ ลากเส้นตรง เดี๋ยวผมขอไปใช้เป็นสีแดง ลากเส้นตรงแล้วผมยังไม่ปล่อย ยังไม่ยกปากกาไอเพนซิลนะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ดูนะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นเส้นตรงให้ นี่เห็นไหมครับ นี่ โอเคไหมครับ เยี่ยมเลยใช่ไหมครับโอเคถ้าเราวาดแล้วปล่อยเลยนะครับถ้าผมวาดเป็นเส้นโค้งแล้วปล่อยก็จะเป็นเส้นโค้งแบบนี้ถ้าผมวาดเส้นโค้งแล้วผมไม่ปล่อย มันจะเป็นเส้นตรงเห็นไหมครับ โอเคนะครับ นะครับแล้วหมดไปแล้วนะครับกับ1 2 3 4นะครับ4เมนูตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้เส้นประนะครับเส้นประทำยังไงครับเดี๋ยวผมจะคลิกนะครับที่เส้นประแล้วผมจะทำการลองสร้างขึ้นมานะครับเป็นวงกลมขึ้นมาตรงนี้ มันจะไปทำอะไรครับมันจะไปทำงานกับส่วนที่เราเอาเส้นประนี้ไปครอบนะไปจัดการกับตรงนั้นอยู่ตรงนี้จะเห็นว่าผมวงตรงสีเหลืองใช่ไหมครับสีเหลืองจะถูกทำงานครับอย่างเช่นผมขยับตรงวงนี้นะ เห็นไหมครับสีเหลืองจะถูกทำงาน นั่นคือเราจะเลื่อนได้นะครับเลื่อนชิ้นงานตรงนั้นได้หรือจะทำการจิ้มอีกทีนึงแล้วเลือกคำสั่งตรงนี้ได้เลือกตัดคัดลอกลบเปลี่ยนขนาดได้หมดเลยหรือเปลี่ยนสีลองดูนะครับเปลี่ยนสี เห็นไหมครับเปลี่ยนสีได้ด้วย นะครับ เปลี่ยนขนาดได้ไหมนี่เปลี่ยนขนาดก็ได้เห็นไหมครับ หรือผม ลองอีกครั้งหนึ่ง เป็นคัดลอกคัดลอก แล้วผมคลิกที่ว่างแล้วผมกดค้างนะ นี่ทำไม ผมกดค้างนี่แล้วกดวางเห็นไหมครับเครื่องหมายจะมาแต่ว่ามันจะเป็นคำสั่งของอันแรก เห็นไหมครับผมกดลบก่อนนะ นี่คือความพิเศษของเส้นประตรงนี้นะครับ เป็นการเลือกนะครับเลือกชิ้นที่เราจะทำงานนะครับ นี่นะครับ เลือกชิ้นไหนดีเราอยากจะลบบางชิ้นนะครับสมมุติว่าผมจะเลือกลบชิ้นนี้นะครับผมก็วงชิ้นนี้ วงชิ้นนี้ คลิกแล้วก็ ลบ นะครับมันไปโดนเส้นไหนบ้างแบ็กกลับก่อนอ๋อมันไปโดนชิ้นบนด้วยนะครับเอาใหม่นะผมวงชิ้นนี้ เห็นไหมครับมันจะ active กับสีฟ้าด้วยแล้วก็เส้นนี้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ ก็เป็นปุ่มเมนูสำหรับการเลือกชิ้นงานนั่นเองนะครับหรือปุ่มลัดในการที่จะลบนะครับ ลบ เอกสารนะครับหรือส่วนพื้นที่ทั้งหมดเลยก็ได้โดยที่เราไม่ต้องเลือกเครื่องหมาย ยังลบตรงนี้ถูกไหมครับถ้าลบตรงนี้เราลบแบบนี้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเรา อยากลบทั้งหมดแบบเร็วก็กดตรงนี้เลยแล้วก็ทำเส้น รอบ กรอบสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็คลิกแล้วก็เลือกลบเลย ไปแล้วครับ เรียบร้อยไวไหมครับ ไวมากเลยใช่ไหมครับโอเคต่อไปมาดูปุ่มนี้ครับที่เป็นปุ่มดาวนะครับปุ่มดาวนี้คืออะไรนะครับปุ่มดาวนี้จะเป็นรูปที่อยู่ทางด้านขวามือ นะครับจะเป็นรูปภาพอัตโนมัติซึ่งส่วนใหญ่จะมีแค่นี้ครับ นี่ด้านขวามือตรงนี้นะจะมีแค่นี้ก็คือแบบนี้ เห็นไหมครับ จะมีรูปภาพอัตโนมัติด้านขวามือนี้นะครับนี่แบบนี้ นี่คือรูปที่จะมาใช้นะครับแต่รูปด้านซ้ายมือเนี่ยที่เป็นรูปผมเองเนี่ย ตรงนี้ผม add เพิ่มขึ้นมานะครับวิธี add เพิ่มทำยังไงนะครับรูปพวกนี้ก็เหมือนกันเนี่ยแบบนี้ แต่นี่คือมันจะติดในส่วนของ พื้นหลังตารางพื้นหลังเพราะว่าภาพต้นฉบับนั้นผมไม่ได้ตัดพื้นหลังออกนั่นเองนะครับผมลบออกก่อนนะ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ผม add ขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าวิธีการ add ยังไงนะครับ ผมขอไปคลิกที่รูปดาวนะครับ คลิกรูปดาว นะครับ คลิกเสร็จแล้วนะครับ ผมขอไปดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี่เลื่อนไปทางขวามือ แล้วกดบวกครับ กดเพิ่มรูป ขอเป็นภาพนี้แล้วกันง่ายๆนะครับไวๆนะครับ แล้วกดเพิ่มเลยนะครับ กดเพิ่มเลย นี่มาแล้วไหมครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วเราก็สามารถสร้างชื่อได้นะครับ จะเป็นชื่ออะไรดี เราก็สร้างไปนะครับ สมมุติว่าเป็น A แล้วกัน เป็น A นะครับ เอา A ตัวใหญ่แล้วกัน Q ก็ได้ไม่เป็นไร กดสร้างเลย นับสร้างเลย มาแล้วไหมครับ ตรงนี้มาแล้ว ข้างบนก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกอีกครั้งหนึ่งนะ คลิกที่อื่นก่อน แล้วไปคลิกที่รูปดาวนะครับ คลิกนี่เห็นไหมครับ มาแล้วครับ รูปแรกเลย เราคลิกเพิ่มขึ้นมาเลย นี่เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ดังนั้นรูปตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ add เพิ่มได้นะครับ เราไปจัดการกับรูปตรงนี้ให้เรียบร้อย อย่างเช่นเราไปตัดภาพออกใน Photoshop หรือในแอปต่างๆนานาก็ได้ ให้เหลือเฉพาะตัวแบบนี้นะครับ เหมือนกับรูปของผมภาพนี้นั่นเองนะครับ ที่ผมตัดขอบออกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผ่านไปกับเมนูนะครับ ด้านบนที่เป็นรูปดาวนี้นะครับ ผมขอลบทุกอย่างนะครับ นั่นเองก็คือใช้แอปตัวนี้ ใช้เมนูตัวนี้นะครับ แล้วคลิกแล้วก็ลบจะง่ายมากนะครับ ต่อไปผมจะไปที่ตรงนี้นะครับ ก็คือรูปภาพ คลิกเลยนะครับ รูปภาพเห็นไหมครับ พอคลิกมันจะเป็นอัลบั้มรูปภาพตรงนี้นะครับ เลือกรูปภาพครับ เราก็ไป search ในอะไรครับ ไป search ในส่วนของอัลบั้มของเรานั่นเองนะครับ สมมุติเราเอาภาพนี้แล้วกันนะครับ มา อันนี้ก็จะเป็นการ เลือกรูปภาพนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ crop ภาพตามต้องการได้ โดยใช้ กดที่ด้านบนตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ เดี๋ยวกลับนิดนึง คลิกด้านบนนี่เห็นไหมครับ ก็จะมี crop ตัดนะครับ แชร์เพิ่มส่วนประกอบ ผมจะไปที่ crop นะครับ คลิกเลย นี่นะครับ เราก็สามารถเลื่อนนะครับ นี่นะครับ ไปบริเวณที่เราต้องการได้ จะเอาชิดแค่ไหนนะครับ แค่ไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เลือกเสร็จสิ้นด้านบนนะครับ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะเลือกนะครับรูปขนาดที่ต้องการ แล้วก็ด้านขวามือด้านล่างตรงนี้เราสามารถปรับขนาดได้นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของภาพนะครับ ต่อไปมาดูตรงนี้นะครับ ตัว T Text นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นการ พิมพ์ข้อความนะครับ พอกดตรงนี้แล้วเนี่ย ด้านขวามือจะมีภาษานะครับ มีขนาด มีการจัดนะครับ ตำแหน่งต่างๆ เราลองคลิกตรงภาษานะ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแบบอักษรต่างๆนานา แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ฟอนต์อาจจะไม่ค่อย support เท่าไหร่กับภาษาไทยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง คลิกเพื่อพิมพ์นะครับ คลิกเลยนะ อันนี้ผมคลิกแล้วนะ แล้วผมมาจัดการเลือกตรงแป้นเมนูตรงนี้นะครับ ไอ้แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีภาษาขึ้นมานะครับ ตรงนี้ครับ นี่นะครับ แค่นี้พอนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ พอเสร็จแล้ว สักครู่นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมา ถ้าผมคลิกที่ว่าง มันก็จะขึ้นแค่นี้ นะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับขนาดได้ ตรงนี้มัน 24 ใช่ไหมครับ 24 นะ เราต้องไปคลิกนะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ ทำการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แก้ไขนะครับ แล้วก็ลองเลือกลากให้มันเป็นดำทั้งหมดนะครับ ดำทั้งหมดแล้วก็ไปปรับขนาดด้านบนขวามือเลยนะครับ แล้วก็ปรับขนาดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เราก็เลือกปรับขนาดตามต้องการนะครับ หรือจะใช้เครื่องหมายบวกลบก็ได้ ก็จะค่อยๆเพิ่มนะครับ พอเสร็จแล้วไปเลือกสีได้นะครับ นี่เลือกสี เห็นไหมครับ เลือกสีได้ นี่นะครับ แล้วก็ลองปรับดูนะครับ นี่ ถ้าเลือกฟอนต์ดูนะครับ เลือกฟอนต์จะเปลี่ยนไหมเห็นไหมครับ เลือกฟอนต์จะเปลี่ยนไหม ฟอนต์จะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมพิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นดูนะ A B C อ่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดผมพิมพ์เข้าไปนะครับ แบบนี้ ถ้าผมจะทำให้หนา เดี๋ยวผมขอลบนี้ก่อน ถ้าจะทำให้หนานี่ก็ต้องคลิกดำ นะครับ แล้วก็เลือกเฉพาะส่วนนะครับ หรือทั้งหมดก็ได้ ทั้งหมดนะครับ แต่ผมจะปรับขนาดเหมือนเดิม ขอเพิ่มหน่อย นี่เป็น 70 เห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่มทั้งหมดเลยนะครับ คลิกดำทั้งหมดนะครับ อันนี้คลิกดำทั้งหมด ถ้าจะใช้งานดีก็คือใช้นิ้วแตะ นะครับ ที่หน้าจอก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกด้านบนนี้นะครับ เป็นตัวหนานะครับ ตัวหนาตัวเอียงตัวอะไรนะครับ ได้หมดเลยตัวหนาเห็นไหมครับ ได้ขีดเส้นใต้ได้ไหม ได้นะครับ ลองไปปรับนะครับ ในส่วนของฟอนต์ดูนะ นี่นะครับ ผมขอ เลื่อนไปด้านบนนิดนึงนะ ใกล้ๆเลยนะครับ ผมคลิกนะครับ ให้เป็นทั้งหมดเลย ดูว่าการเปลี่ยนภาษาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เป็น ลายเส้นสวยๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ส่วนที่เปลี่ยนส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ จะ Active นะครับ ใช้งานกับภาษาอังกฤษได้ดีนะครับ ตัวฟอนต์ต่างๆนานา ภาษาไทยจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ดูภาษาอังกฤษนะครับ จะเปลี่ยนนะครับ ภาษาไทยจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับ เห็นไหมครับ รูปแบบภาษาอังกฤษจะเปลี่ยนนะครับ ก็จะเหมือนกับ นะครับ ใน Word ที่เราเคยใช้กันปกตินั่นแหละตรงนี้เนี่ยนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค นี่คือ การใช้งานนะครับในส่วนของตัว T ตัว Text นะครับ ต่อไปมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เป็นรูปคล้ายๆรีโมทนะครับ คืออะไรนะครับ รีโมทตัวนี้นะครับ เราเอาไว้ นี่นะครับ ใช้แบบนี้ครับ ลักษณะของการชี้นะครับ ชี้งาน นะครับ เป็น point แบบนี้นั่นเองนะครับ เป็นแบบจุดก็ได้ นี่เป็นแบบจุดไหมครับ อันแรกคือแบบจุดใช้ชี้ นะครับ ชี้จุดนะครับในการใช้งานนะครับ อย่างเช่นผมไปที่ การเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ถ้าเกิดจะใช้ในงานสอน นะครับในงานสอนครับถ้าเกิดใช้เป็นชี้จุดนะครับเราก็ชี้นะ นั้นนี้ดีกว่าใช้ชี้นะครับ นะ s เท่ากับ ut บวก 1 2 at กำลัง2นะครับนี่คือการเคลื่อนที่ตามแนวราบสูตรทั้ง 5 สูตร ส่วนแนวดิ่งก็จะเป็นสูตรเหมือนกันเลยนะครับกับแนวราบตรงนี้เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากตัว a นะครับเป็นตัว g นะครับเห็นไหมครับลักษณะที่ผมใช้เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวไฮไลท์ นะครับตัวไฮไลท์ว่าจะไฮไลท์ส่วนนี้แล้วก็มาเทียบกับส่วนนี้นะครับจะทำให้เห็นงานได้ชัดเจนนะครับถ้าเกิดผมลองใช้ point ชี้นะครับแล้วเป็นเส้น นี่เห็นไหมครับนี่ เส้นก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับก็จะใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมครับนี่ โอเคเลยใช่ไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยใช้วงได้นะครับเห็นไหมครับใช้วงได้นะครับแล้วเสร็จแล้ววงก็จะหายไปภายในประมาณสัก2วินาทีนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ point นั่นเองนะครับที่ใช้ในการชี้จุดนะครับโอเคนะครับและนี่ก็คือการใช้นะครับในส่วนของ Apple Pencil นะครับในการใช้งาน นะครับซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้บ่อยมากนะครับ นี่เห็นไหมครับมีไฮไลท์นะครับอันนี้เป็นรูปเหลี่ยมนะครับรูปวงนะครับ นี่นะครับ นี่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่า Apple Pencil นี้นะครับเป็นตัวที่ นะครับทำให้การใช้งานเนี่ยใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกมีลูกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วแต่ไอเดียเลยนะครับว่าเราจะมีไอเดียอย่างไรในการใช้งานนะครับถ้าเกิดเป็นการเขียนนะครับเพื่อให้ดูเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ผมลายมืออาจจะไม่สวยนะครับตรงนี้ นะครับก็คือถ้าเป็นหัวข้อนะครับเราอาจจะใช้ลูกเล่นนะครับเป็นในส่วนของตัวหนาตัวบางนะครับก็คือใช้ตัวนี้ นี่เลยนะครับใช้เป็นปากกาแปรง นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็นการเขียนตรงนี้นะครับก็จะใช้เป็นปากกาลูกลื่นนะครับหรือหมึกซึมก็แล้วแต่ถ้าเป็นหมึกซึมจะเป็นยังไงเรามาดูนะครับหมึกซึมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็นลูกลื่น นะครับ ลายเส้นก็จะต่างกันนั่นเองแล้วแต่การใช้งานและก็ความชอบส่วนตัวด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมด นะครับของการรีวิวนะครับของการใช้งาน Apple Pencil นะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ นิดหนึ่งแล้วกันนะครับในเมื่อมาแล้วนะครับอันนี้ผมเป็นการ ทำปกคลิปนะครับ ผมใช้ทำปกคลิปโดยการ ใช้ ในส่วนของ GoodNotes นี่เองนะครับ หลายคนสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะทำไมผมถึงมีหลายคนได้นะครับ ปกติเนี่ยผมต้องใช้ แอป ผมต้องใช้Photoshop ในการตัดนะครับ แต่อันนี้ผมใช้ภาพตรงนี้เองนะครับ นี่ผมใช้ภาพใช้ยังไงนะครับ อันนี้ เผยเทคนิคเลยนะครับ หลายคนอาจจะทราบแล้วนะครับ ก็คือผมถ่ายแบบ Time Lapse นะครับ ซึ่งภาพมันจะไวมากแล้วผมก็จะมาย้อนดูนะครับในอัลบั้มของรูปของวิดีโอ แล้วก็มาแคปในแต่ละหน้า เมื่อแคปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งที่ล็อกตายตัวถูกไหมครับ คือ background แต่คนจะขยับไปเรื่อยนะครับดังนั้นผมจะแคปภาพภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้ ภาพนี้ไว้นะครับ แล้วก็มาคลิกนี่เห็นไหมครับ ตัวผมจะอยู่ในตำแหน่งต่างๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไปไหนแล้วผมทำไงดี อันนี้คือผม active กับแผ่นแรกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เองครับ ผมคลิกที่อื่นล่ะ นี่นะครับ ผมมาคลิกใหม่นะ อันนี้นี่นะครับ ขยับเห็นไหมครับ นี่ก็คือตัดภาพนั่นเอง ตัดภาพเองพอวางใหม่จะไม่นี่นะครับค่อยๆวางนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ active อันนี้ นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นการ create นะครับ กับการใช้ แอปนะครับ GoodNotes แล้วก็ Apple Pencil นะครับที่ใช้งานตรงนี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วเราจะมาพบกันในคลิปดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ